หวาน น้ำนัวคือเก่าจ้ะ กรอบแฮง ปูมันทุกโตเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ่ว่าสิเป็นโตน้อยหรือว่าโตใหญ่ ก็มีมันคือกันเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะ ปูมันแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินอาหารลาวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำบักหุ่งกับปูนี่จ้ะ อันนี้บ่แม่นปูนาเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นปูหินเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นจะอยู่ในหินจ้ะ นี่จะเป็นลายๆจั่งซี้ จะเป็นโตแปะๆจ้ะพี่น้อง เป็นโตแปะๆลายๆเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะลายเพิ่นนี่ ปูนาเฮาจะบ่ลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็สิบ่เป็นโตแปะๆแนวนี้เนาะจ้ะ จะเป็นโตคนละแบบอยู่จ้ะพี่น้อง ก็บอกบ่ถืกคือกันเนาะจ้ะว่าแบบใดเนาะจ้ะ สังเกตลักษณะเพิ่นเอา ก็สิกินแต่โตที่แกะมา โตนี้บ่กินจ้ะพี่น้องจ้ะ โตนี้ใหญ่โพด บ่กล้ากินเนาะจ้ะ สิกินแต่โตน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กินปูน้อย ตำบักหุ่งก็ตำมาแบบลาวๆจ้ะ มื้อนี้ได้หนังกบทอดกรอบมานำจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักแกล้มก็สิมีละ ผักขาสองสามยอด แล้วก็ผักพายจ้ะพี่น้อง บักเขือ บักเขือหลายแบบจ้ะ สองสามแบบ เขือม่วง เขือลายหลอดไฟเนาะจ้ะนี่ แล้วก็เขือเปราะสีขาวจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน ปูมันทุกโตเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ว่าสิเป็นโตน้อยหรือว่าโตใหญ่ ก็มีมันคือกันเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะ ปูมันแล้วจ้ะ มาลุยเลย แซ่บๆนำกันจ้ะ ตำบักหุ่งเผ็ดนัวเหมือนเดิมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รสชาติเก่าแหละ หวาน น้ำนัวคือเก่าจ้ะ กรอบแฮง ติดปูมาพร้อม กินปูก่อนก็แล้วกันเนาะจ้ะ แซ่บ มันปู แซ่บ มันๆเลยจ้ะพี่น้อง แข็งกว่าปูนาจ้ะ ปูนาหยำง่ายๆ สมกับว่าปูหินเนาะจ้ะพี่น้อง บ่กรอบเท่าปูนา บางพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ตำใส่พริกแห้งล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า พริกสดหมด บ่ได้ซื้อ ตัวน้อยๆนี่ก็มันๆ แซ่บ กรอบแฮงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแบบแกะโตแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแกะดองออกแล้ว เพื่อความสะดวกจ้ะ ค่อยบ่ได้มาไล่คุบยากเนาะจ้ะ กินอย่างเดียวเลยบัด ทั้งเผ็ดทั้งซวงบัด สุดยอดคักจ้ะ แซ่บแฮง ยำยากจ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นบ่คือปูนา ปูนายำง่ายๆ กรอบๆ แซ่บ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นส้มตำเนาะจ้ะ ส้มตำตำแบบบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับกะปูสดเนาะจ้ะ เป็นกะปูหินจ้ะพี่น้องจ้ะ ลายงามๆเนาะจ้ะ เป็นโตแปะๆ และลายแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หาตัวที่บ่ทันแก่เนาะจ้ะ เพิ่นจะเห็นลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แซ่บจ้ะพี่น้อง ผิดแต่เพิ่นจะอยากแข็งกว่าปูนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปูนาเนี่ยจะบ่แข็งเนาะจ้ะ จะกรอบ สมชื่อเพิ่นเนาะจ้ะ ปูหินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะเอิ้นว่าคือกันบ่ จะเอิ้นคือกันบ่เนาะจ้ะ แต่ทางนี้เอิ้นว่าปูหินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงละค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆ ที่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ